ไปหมดแล้ว ใส่หมด ไป แม่น เพื่อความอร่อย
ได้ครับ น้ำเดือดแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ใส่ไก่ลงไปครับ ไก่บ้านครับ ตอนนี้น้ำซุปของเราก็เดือดเต็มที่แล้วครับท่านผู้ชม ไก่บ้าน2 กิโล เต็มหม้อเลยครับ แล้ว ปิดฝาหม้อ รอดูตอนสุกครับผม
ผงนัวผงนัวใส่หลายใส่หลายใส่หลาย
ใส่ผงนัวครับใส่เยอะอร่อยมาก คนให้ผงละลายทั่วถึงในหม้อ
ชิมรสก่อนชิมรสก่อน
เดี๋ยวก็ชิมเบิ้ง ครับรอสักครู่ครับรอให้ไก่เปื่อยและสุกครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ ตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วครับผมต้มไก่สุกแล้วดูครับ น่ากินมากครับร้อนๆควันอุกเลยครับผมหอมมากมาครับมากินด้วยกันครับผมขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ อย่าลืมครับฝากกดติดตามด้วยครับ
ทิ้งใครบ้างหมด
ครับผม ไก่สุกครับไก่บ้านครับผมนะครับมากินด้วยครับร้อนๆครับผม
น่าจะก่อน ไปยิงดีกว่าค่ะ
เนี่ยครับเดี๋ยวเจ๊งไปตรงน้ำให้เจ๊งลาบเด้อ
นี่ค่ะตัวนี้ไปอยู่ค่ะ
ร้านนี้เด้อนี่ลาบเด้อผักลาบแต่ทางคุณเจียบ
อ๋อ
เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
ไฟดอกบ่กินข่อยบ่ถุงเลย
จิ้มก่อน
กินให้เบิดเลยบ่กิน
ตอนใหญ่เลย
กินใหญ่ครับ ครับ กินด้วยครับ